มาแต่บ้านครับ
มึงกินข้าวมายังนี่
ขอเขาวัดกินมานำทาง
ขอเขาวัดกินมาทางเดี๋ยวแม่บ้านเตรียมข้าวไว้คนกินเลยเด้อ สกลนครครับ ถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์นำกัน มันก็ค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังสิ 6 โมงแลง คันสิขึ้นให้ส่งขึ้นรถ ก็จักสิไปขึ้นรถไส มันค่ำแล้ว รถลาเขาก็บ่แล่นแล้ว ก็เป็นว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมให้หาหม่องนอนให้ เดี๋ยวหาข้าวให้อยู่ให้กิน ไอ้เย้กแล้วนี่ โอ้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกูละงึด
ครับ
มาแต่ไส
อำเภอวานอนครับ
มาหยัง
ว่าจะมาขอเฮ็ดงานไอ้ตัวนี้
เฮ็ดงาน
แม่นครับ
แถวบ้านมึงบ่มีงานเฮ็ดบ่
ก็สมัครมาเบิดแล้วครับไอ้ ผมยังมาครับ
ฮะ มึงไปสมัครงานแล้ว
แม่นครับ
เขาบ่รับมึงบอกจั่งใด
แม่นครับ
เป็นหยังเขาคือสิบ่รับ
บ่มีวุฒิการศึกษาครับ
มันบ่เกี่ยวดอก เอ้ย คนเฮามันต้องให้โอกาสกันนี่เนาะ
ครับ
มึงถนัดงานหยังอะ ของกูบ่ได้รับตำแหน่งหยังแล้ว พนักงานกูหลายแล้วอยู่นี่
ครับ
มึงถนัดงานไหน แบบไหน
ก่อสร้างครับ
ฮะ
สร้างปูนครับ
สร้างปูน กูบ่ได้ผสมปูน เออกูบ่มีปูนให้ผสม
ครับ ครับ
นายวีรชัย ธงชัยภูมิ สวัสดีครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับ เอาใบหน้าแล้วสิ หาเทื่อไปก่อเหตุหยังมา หรือไปสร้างคุณงามความดีหม่องไหนมา หาเทื่อพี่น้องอยากยกย่องสรรเสริญ หรืออาจจะตามจับ กะเบิ่งเอา
ครับ
โทรเข้ามา ณ ทุ่งนาจอนนี่ วีรชัย ธงชัยภูมิ 52 หมู่ 11 บ้านหยังว่าหมู่ 11 นี่
ตำบลศรีวิไสครับ
ชื่อบ้านหยัง
บ้านโคกสูงสวรรค์ ตำบลศรีวิไสครับ
อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร
แม่นครับ
เดินทางมาแต่ไส
ก็มาแต่บ้านครับ
มึงกินข้าวมายังนี่
ก็ขอเขาวัดกินมานำทาง
ขอเขาวัดกินมานำทาง เดี๋ยวแม่บ้านเตรียมข้าวไว้คนกินเลยเด้อ เออ กูยากเวียก งานก็หลาย ไปถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่ของน้องม่อนวรวิทย์ ยังบ่แล้วดอก
ครับ
แล่นมาตรวจงานฟาร์มก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายเอ็มวีต่อ โอ้ กูก็ปวดหัว มึงสินอนไสล่ะที่นี่ แฮงมาก็มาค่ำๆ คันสิส่งรถ ค่ารถเมือก็บ่มี จักสิมีรถบ่ ไอ้ใจใส่ใจมาหาเนี่ย มาโดนแล้วบ่นี่
มาเนี่ย ไอ้ ชั่วโมงครับ
ไอ้สังขบุรีมานี่ดิ ไปเอาข้าวมาจานหนึ่ง ไอ้น้องที่มาจากสังขบุรีนะครับ วันนั้นผมก็ยังเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ น้อง ชื่อน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ 21 ปี ชาวสังขบุรี เดี๋ยวจะให้มันเอาข้าวมาสู่กันกิน หลาย น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์แล้ว ก็ยังได้รับน้ำใจจากผม ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวผม กับบทพิมพ์บ่ป๋าครับ ตกทุกข์ได้ยากมา กับเบิ่งแยงคือเก่า สาวสังขบุรีก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวให้มันเอาข้าวมาให้ ชื่อเล่นชื่อหยังมึง
บอยครับ
มึงเบาพกหยังหลายแท้นี่
อันนี้เป็นของ
เออ มึงยืนอยู่แถวนี้ กูขออนุญาตเก็บบัตรมึงไว้ก่อนเด้อ
ได้ครับ
ขออนุญาตได้บ่
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
มีหยังแน่ในกระเป๋านี่
ครับ เสื้อผ้าก็ของผม
ฮะ มึงไปนอนไสมานี่
นอนตามศาลาครับ
ไปนอนตามศาลา
แม่นครับ
จังหวัดสกลนคร
แม่นครับอยู่ใกล้ๆกันกับเซียนเพียวครับ
มึงจักเซียงเพ้วพร้อม
รู้จักครับที่ตามเรามาตลอดแต่ว่าเคยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ครับหน้าอยู่ใกล้ๆกัน
ขันอ้ายบ่ให้หมองอยู่หมองนอนมื้อนี้มึงสิมีหมองนอนบ่
ก็ไปนอนอยู่ขนส่งครับ
ฮะ
นอนอยู่ขนส่งเพราะว่าผมยังมาแต่
มึงยางไม่ใช่นี่
โรงพัก พี่บุญ
โรงพักพี่บูล
แม่นครับ
เดินมานี่8 กิโลนี่นะ
ครับ
มึงเดินเท้ามา
แม่นครับ
บ่มีรถคันไหนจอดทำมึงเลยบ่
บ่เคยครับบ่มีครับ
มึงบ่ได้โบกเพิ่น
บ่โบกครับ
บ่กล้าโบกดีแล้วอย่าไปโบกที่บ้านเขาเขาสิตกใจ
ครับ
โอ้ยเนาะ ตั้งใจมาหากูหรือสิตั้งไปใจไปทางไหนบอกตรงๆตั้งใจจะมาเฮ็ดเวียกสวนกู
ตั้งใจมาหาไอ้แหละครับ แม่นครับเพราะว่า
กูเอาเป็นว่าง่ายๆหม่องนี้บ่มีเวียกเด้อแต่เบื้องต้นกูจะให้มึงอยู่มึงนอน
ครับ
ให้มึงอยู่มึงนอนก่อนแล้วกูจะพิจารณาต่อจากนี้ไป
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำของกูกินข้าวให้อิ่ม
ครับ
เดี๋ยวที่นอนกูจะจัดให้ไอ้สาวสังขบุรีเดี๋ยวเตรียมข้าวด้วยไปไหนละ เดี๋ยวมึงกินข้าว
ครับ
ส่วนหมองนอนเดี๋ยวชีวิตหน้าให้พี่น้องสกลนครครับถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์น้ำกันมันก็ค่ำแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิ6 โมงแลงข้าจีขึ้นให้ส่งขึ้นรถกับจักสิไปขึ้นรถใสมันค่ำแล้วรถลากเขาก็บ่แล่นแล้ว ก็เป็นว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมให้หาหมองนอนให้เดี๋ยวหาข้าวให้อยู่ให้กิน เป็นคนดี
ครับแม่นครับ
นะ
ครับ
อย่าสั่งปัญหา
บ่ครับ
นะอยู่หมองนี้ปูย่าพญานาคเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้มึง
ครับ
ย้อนเพิ่นนั่นแหละมึงถึงได้มาเพิ่งบารมีเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งแย่งลูกหลานตกทุกข์ได้ยากเพิ่นย่านมึงย่างไปอีกหลายกิโลเพิ่นย่านมึงเมื่อยบ่จักเพิ่นเลยให้มึงมาอยู่น้ำกูก็เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวก่อน
ครับ
กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวหมองอยู่หมองนอนเดี๋ยวกูพิจารณาให้
ครับ
อยู่ได้เท่าที่อยู่อยู่บ่ได้ก็หนีเข้าใจเนาะ
ครับ
หลักการกูไม่ง่ายๆคันตำแหน่งไอ้ว่างเดี๋ยวกูจะโพสต์ประกาศรับสมัครแต่แน่นมาแบบนี้ไอ้ก็ดูแลในความเป็นคนไทยน้ำกันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หักแพงกันเบิ่งแย่งกัน นั่งทาหัวหน้าใจ เดี๋ยวมึงมันนอนเห็นมันคอกไก่เต้น เบิ่งส่งคุยรู้เรื่อง ยางมากสถิโตน กับบ่ได้เบิ่งแล้วสิบ่ได้มีปัญหาหยังดอกบัตรประชาชนอยู่นำผมแล้ว เดี๋ยวให้ไอ้ด้าสาวสังขบุรีแต่งพระเขาให้เดี๋ยวมื้อเช้ามามึงตื่นหน้ามาตัดหญ้าซอยหัวหน้าเพิ่น
ครับ
หัวหน้าใจเข้าใจบ่
ครับ ครับ
ตัดหญ้าตัดยุ่งเบิ่งความสะอาด
ครับ
เดี๋ยวบ่นอนให้เพิ่นเบิ่งแย่งให้ทั้งล่าง
ครับ
เดี๋ยวมีหม่องนอนอยู่
ครับไป
ว่าซั่นก็เดี๋ยวกูให้มึงไปนอน แถวพุ่น
ครับ
ว่าซั่นก็เดี๋ยวมึงนอนเฝ้าทั้งหน้า
ครับนอนนี่ก็ได้แล้วครับไป
เอ้เต็นมอเตอร์เวย์มันอยู่บ่
เต้นก็ยังอยู่ในรถแดงเลย
แล้วมันเอาไปใส่ ไอ้รอเจ้ายางไปเบิ่งดิว่าเต็น เอาออกมา ไปกางให้มัน อ่ะ อุบล สกลนคร บ้านพี่เมืองน้อง อีสานนำกัน คนไทยนำกัน บ่ถิ่มกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเฮ็ดเวียกต่อก่อน เอาเป็นว่าอ้ายให้โอกาสเด้อ ให้กำลังใจ
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำนะ
ครับ
เดี๋ยวกันนอน นอนเฮือนได้ เฮ็ดโตให้ดี
ครับ
นะ
ครับ
เฮ็ดโตให้ดี แล้วก็มึงบ่จำเป็นต้องสร้างประโยชน์ให้กู แต่ขอมึงอย่าสร้างปัญหาให้กูก็พอ
ครับ
นะ
ครับ
บ่จำเป็นต้อง คันมึงสร้างประโยชน์ให้สังคมบ่ได้ ก็อย่าไปสร้างปัญหาให้สังคม อ้ายเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวอ้ายเบิ่งแยง ครับ ลาไปก่อนพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ เฮ็ดเวียกต่อนะครับ